มันต้องเอาเหล่าล่างแล้วก็เอานี่ เอาแป้งห้อย ยังบ่มีกิน
แปลกอยู่ไสเนาะบ่
ยังบ่มีกิน
บ่บอกก่อนเลย
ถ้าผู้ใดเอาไปใส่หรือบุมีมีอยู่ขวดไอ้กระป๋องนึงเอามาไว้อะให้
เอ้าแล้วมอไซค์ไผเหรอมาจอด
ให้ไปซื้อไว้ว่าใส่พอเฮ็ดบวช
เอาทิ่มไว้เลยเถอะ
เดี๋ยวมันก็มามาเฮ็ดอีกอยู่
โอ้เฮ็ดโบสถ์บ่แม่นศาลานี่บ่เกี่ยวกันเด้เนาะ
นี่บวช
โอ้โหนี่ครับ โดยจารก้อง
เรียบร้อยไหม ไปข้างนอก
วันนี้ ล่างใส่วันนี้ กินนี่สุดยอด
ว่าแล้ว
คิดว่าหอมว่าเหม็น
ก็ตั้งเฮ็ดให้เขาจะเอาเหล่าดับกินกัน
โอ้ยดับได้กูยัง
โอ้ยเปิดออกมาที่แนวขนาดเหม็นอึบเลยเหม็นเน่าเหม็นศพอ่ะ
หึ่นเลยวะ
เหม็นศพอึบเลย
เนี่ยเหม็นศพอ่ะห่วย
เปิดไปจักพักนึงแหละ ให้ให้กินมันออก
อืม
ให้กินมันเบิดเอาจังล่างเลยื
อ ม โอ้กินแน่นอนครับ <laughs> กิน
ยื่นหัวมองๆเลยเนี่ย ไปกินเหรอ ยื่นหัวมองๆไว้ได้ทีเดียว
เมาเลยหึนเลย
อืม
เสียบดังหินหิน โอ้โหนี่ครับ โดยจารก้องนะฮะเบิ่งวิธี โอ้ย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 เหยียบถึกโอ้ย
ที่ล่างลงเอ้ยเก็บเฮีย เกือบแล้ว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 
นี่เออวิธี
ถนนถนอม มันจะหยาดเฮียอยู่
หมดเลยนะ
อ๋อจะตื้มมึงมาแรงอยู่เนาะ
เออ พอดีจะถอน อ่านี่ครับจารก้องนะครับ นะเอาทางนอกฟ้าไป
มาเด้อใครอยากเมาอ่ะ
เออ จะกินแบบซื่อๆกับพวกยัง ปั๊บ ทำความสะอาดหลังการใส่ ปั๊บ อืม อันนี้ยังฟ้า อ่าวิธี
โอ้ยเพี้ยน
แมงวัน ปั๊บ อ่ามีดหมอมีดหมอ มีขี้เทียนขี้เทียนเออ
มีหมอผี เป็นหมอผีได้เนี่ยนะ
ดมจะกินพอดีเมา
ขาบเนาะ จะขาบเทียนนั่นเนาะ
โอ้ เฮียบ่ได้เด้อครับ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ หวงหวง
อ่า มีของหมู่นี้ต้องมีหลักการจังหน่อย หึ่นเลยวะอืม
อึบว่ะ
อึบเลยสุดยอด
กินทอดสมัยก่อนเด้เจ๊
เนี่ยนะ <laughs> พอแล้ว
กินทอดสมัยตอนบ่ทันได้บวชเด้เจ๊
สั่งล่าแล้วเบาแล้ว เมียนบ่ดอก เอายังบาดนี่ปึ๊บแม่งเด้ออาจารย์ฝีมือระดับ นี่ใส่ฟองน้ำบาดนี่โอ้ยใส่น้ำยานี่ เอาคาบแบบนี่ออก
เทียน
นะอืม
คาบเทียนคาบเทียน
สำรวจเบิ่งได้เลยนี่แบบนี้ อ่า มืออาชีพจารย์ก้องนี่ <laughs> หลังการใส่งานนะครับเด้อเขาเจ้าพอดี พี่น้องบ้านหมู่บ้านนี้หมู่บ้านหนึงเขาเจ้ายืมไปเลย
เจ้าบลัง
<coughs> เขาเจ้าบ่ล้างมากก็เลยมาหยักจารย์ก้อง <laughs> เนาะเอา
เจ้าบลังก็ให้
กระโลงมาขึ้น
หอดขาบเลือด
ให้กับทั้งวัดเนาะ
หอดขาบเลือดติดอยู่
เออเออ มีหอดคาบยังหลายๆคาบเลือดคาบยังจัดกล้องวะ ได้มาจัดการให้หมู่นี้ ปั๊บนะเป็นหลักการและวิธี ครับ ผากไปพร้อม ทางใต้บ้านนี้เออ <coughs> ทำความสะอาด อุ้ยกินของแท้อีหลีวะ
ยังติดคงเดิม อึ๊บเออ เมาแล้วบัดนี้
สิกินกับเมา
พี่น้องเอ้ย มาหามข่อยกลับบ้านเนี่ย
นั่นเออนี่
มันเมาแล้ว
เนี่ยฟังแต่เสียงอาจารย์การันตีเลย
อึ๊บแล้วนะ
ของแท้อีหลีบ่แม่นแนวอื่น <laughs> นะครับ
ผู้บัวขับเทียน
ครับเทียน
มาแล้ว แต่ก่อนไปสูงยังบ่ออกเลย คาบเทียนมันต้องเอาแฟบหลังดีๆ
ใส่บาดนี้ปั๊บทำการยกใส่บาดนี้ เออ อักเติบ
เรียบร้อยมันขาดคุ้ม
น่าเป็นอันเรียบร้อยว่าซั่น ก็มีผ้า คลุมเฉพาะ
เอาห้องคุ้มก่อน
นี่เป็นวิธีของอาจารย์ อ่า ปั๊บนะ
ปั๊บ
นี่ลักษณะนี้
สวยงาม เด็ดเสร็จเลย เสร็จพิธี
<laughs> เอาจัดเก็บ จัดเก็บอุปกรณ์ เสร็จพิธี
มันจะเฮีย
ก็เขาที่ไว้บาดนี้ อ่าจบวิธีของจัดกล้องเนาะบาดนี้เนาะอ่า
แล้ว
ว่าจัดเก็บเขาที่ ปั๊บ <laughs> เออไผบ่เคยเห็นก็ได้เห็นแล้วมื้อนี้เอา เฟิบมานี่มองที่
ปั๊บตัวเรียบแล้ว
โอเค อ้าว